รีวิวโปรเจคเตอร์ wanbo t6 max โปรเจคเตอร์ตัวท็อปรุ่นใหม่จาก wanbo ใครที่กำลังมองหาโปรเจคเตอร์ดูหนังฟังเพลงเล่นเกมได้แบบฟินๆ ไม่ว่าจะเป็น PlayStation หรือว่า Nintendo ดูคลิปนี้ให้จบรับรองตัดสินใจได้แน่นอนครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว NEXT TECH ทุกคนนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับดีมครับผม ในวันนี้ดีมก็ตื่นเต้นมากๆนะครับ เพราะดีมจะมารีวิวโปรเจคเตอร์ตัวใหม่ล่าสุดจากทาง wanbo ครับผม นั่นก็คือ wanbo t6 max ครับ ซึ่งเป็นโปรเจคเตอร์รุ่นใหม่นะครับ เป็นรุ่นท็อปของทาง wanbo เลยสำหรับใครที่ไม่รู้จัก wanbo เนี่ยบอกเลยนะครับว่าพลาดแล้วนะฮะ เพราะเขาเป็นแบรนด์โปรเจคเตอร์ที่ดังมากๆในตอนนี้นะครับ แล้วก็ฮิตติดตลาดในประเทศไทยยอดขายถล่มทลายนะฮะ ซึ่งทาง xiaomi นะครับเขาก็มีแบรนด์ลูกมากมายใช่ไหม wanbo เนี่ยก็เป็นหนึ่งในนั้นครับที่เป็นแบรนด์โปรเจคเตอร์แล้วก็เป็นแบรนด์โปรเจคเตอร์ที่มียอดขายอันดับหนึ่งด้วยนะในเว็บไซต์ของโหยผินที่จีนนั่นเองครับฟังมาขนาดนี้แล้วนะฮะเราไปดูกันเลยดีกว่าว่า wanbo t6 max ตัวนี้จะเจ๋งแค่ไหนนะครับ มาเริ่มกันที่ตัวกล่องกันก่อนเลยครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่า wanbo เนี่ยด้านนอกนะเขาจะมีกล่องกระดาษลังสกรีนโปรเจคเตอร์ไว้อยู่แล้วนะครับ เป็นการกันกระแทกครับ อันนี้คือกล่องชั้นในนะครับ จะเห็นว่าตามสไตล์ wanbo เลยครับ ดูมินิมอลคลาสสิกครับผม แล้วก็ด้านข้างนะครับเขาจะเขียนจุดขายของรุ่นนี้อยู่นะฮะ ถ้ายังไงเรามาแกะกล่อง unbox ดูไปพร้อมกันเลยดีกว่าครับว่าข้างในเขาให้อะไรมาบ้าง จริงๆดิมแอบแกะมาแล้วนะ <laughs> โอเคพอเราแกะมานะฮะ โอ้โห ดูโฟมกันกระแทกเขานะครับ ให้มาหนามากเลยนะ สิ่งแรกที่เจอเลยนะครับ ก็จะเป็นนี่ตัวโปรเจคเตอร์นะครับผม ด้านล่างนะครับ ก็จะมีตัวอะแดปเตอร์นะครับ แล้วก็สายไฟครับผม และที่ขาดไม่ได้ครับ ก็จะเป็นตัวคู่มือ และสุดท้ายก็จะเป็นนี่ครับ รีโมทครับ ภายในกล่องที่ให้มาก็มีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูสเปคกับการดีไซน์ของเขาดีกว่าครับ อย่างที่เห็นเลยนะว่าจะเป็นโปรเจคเตอร์สไตล์แนวตั้งนะครับ ซึ่งข้อดีก็คือเขาจะมีระยะฐานค่อนข้างเยอะนะครับ ดังนั้นเนี่ยเวลาเราฉายจากหัวเตียงก็สามารถฉายได้เลยครับ ง่ายมากๆ อันนี้จากประสบการณ์ตรงเนาะ จะเห็นว่าด้านหน้านะครับ ด้านล่างตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นรูระบายความร้อน ส่วนด้านหลังเนี่ยสำหรับการดูดลมเข้าครับ มันใหญ่มากเลยนะ การระบายความร้อนเนี่ยบอกเลยครับว่าสบายใจหายห่วง ส่วนทางด้านหน้าเนี่ยเราจะเห็นว่าด้านบนจะเป็นเลนแก้วนะฮะ ภาพออกมาดีมากๆ ดิมใช้งานมาประมาณอาทิตย์หนึ่งเนี่ยบอกเลยว่าประทับใจตัวนี้มากๆ มันมีจุดเด่นหลาย ๆ อย่างที่อยากเล่าให้ฟังนะครับ ด้านบนนะครับก็จะเป็นปุ่มเปิดปิดเครื่องนะครับ จะเห็นว่าเฮ้ยรุ่นนี้เขาไม่มีตัวปรับโฟกัสแล้วนะ มีแค่ปุ่มปิดเปิด แล้วตัวโฟกัสมันหายไปไหน บอกเลยครับว่าไม่ต้องตกใจ เพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยเขาปรับผ่านรีโมทครับผม ด้านหลังครับก็จะมีพอร์ตนะครับ จะเป็นรู ยู เอส บี นะครับ มี สอง พอร์ต แล้วก็จะมีรูเสียบหูฟังครับ สา มจุดห้า เนาะแล้วก็จะเป็นช่องสำหรับเสียบสาย เอ วี นะครับแล้วก็จะเป็นช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ ครับผมอีกอย่างหนึ่งนะครับที่เป็นจุดเด่นของ t6 max ตัวนี้นะก็คือตัวสายหนังตัวนี้นะครับเราสามารถหิ้วไปหิ้วมานะครับเคลื่อนย้ายได้สะดวกมากๆครับผมนอกจากนี้ด้านล่างเนี่ยก็ยังมีรูสำหรับเสียบขาตั้งเหมือนเดิมนะครับสามารถตั้งบนขาตั้งได้แล้วก็จะมีตัวกันลื่นให้ด้วยนะครับตั้งบนโต๊ะตั้งบนหัวนอนสบายมากครับซึ่ง wanbo t6 max ตัวนี้บอกเลยครับว่าไม่ธรรมดานะเพราะเขารองรับ เอช ดี อาร์ นะครับแล้วก็ HDR สิบ plus ด้วยที่สำคัญเขามากับตัว Android เก้าจุดศูนย์ ครับผมเป็นอะไรที่ถือว่าใหม่มากๆนะครับสำหรับโปรเจคเตอร์ที่ให้ Android เก้าจุดศูนย์ มาสำหรับหน่วยความจำที่ให้มานะครับตัว แรม เนี่ยอยู่ที่สองจิกครับส่วนตัว ROM ให้มาถึง สิบหกจิกนะครับซึ่งถือว่าเยอะมากๆนะสำหรับโปรเจคเตอร์สำหรับเรื่องความละเอียดที่ทำได้นะครับก็อยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี หรือ Full เอช ดี เนี่ยแหละแต่เขารองรับการเล่นไฟล์ โฟร์ เค ครับผมภาพที่ทำออกมาเนี่ยดิมถือว่ามันโอเคมากๆ มันสวยมากๆเลยนะครับ ส่วนชิปที่ใช้เนี่ยครับก็จะเป็น Amlogic ที เก้าเจ็ดสอง ครับ ซึ่งเป็นชิปตัวใหม่ที่เขามาใส่โปรเจคเตอร์ตัวนี้นั่นเอง เรื่อง Wi-Fi เนี่ยก็สบายใจหายห่วงครับ รอบนี้ตัวนี้นะเขาสามารถจับ Wi-Fi ได้ทั้ง สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์นะครับ แล้วก็แบบ ห้า กิกะเฮิรตซ์ด้วย ซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับ ยังไม่พอนะครับ ปัญหาที่ผ่านมาที่เราเจอโปรเจคเตอร์นะครับ เราอยากจะฟังหูฟังแบบบลูทูธใช่ไหมอยากจะเปิดลำโพงบลูทูธนะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะเกิดอาการ delay นิดๆเนาะ เพราะว่ามันจะเป็น สี่จุดสอง ให้เห็นอยู่เลยนะครับ แต่ตัวนี้เนี่ยจะเป็นบลูทูธ ห้าจุดศูนย์ ครับผม ตบมือ โอ้โห บอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยใช้กับ speaker ที่เป็นบลูทูธได้สบายๆครับ ไม่ว่าจะเป็นลำโพงนะ หรือหูฟัง มาดูกันที่ตัวรีโมทบ้างดีกว่าครับ บอกเลยว่ารอบนี้เนี่ยไม่ธรรมดานะครับ จริงๆมันมีการปรับดีไซน์เล็กน้อยเนาะ แต่ถ้าเกิดดูรวมๆเนี่ยก็จะไม่ต่างนะครับ ดังนั้นเวลาเราใช้รีโมทเราใช้ร่วมกับตัวเก่าไม่ได้ ก็จะมีเซ็นเซอร์เนาะ แต่
รีโมทตัวนี้นะครับเป็นแบบบลูทูธนะครับ
โอ้โห ไม่ธรรมดานะ ด้านบนนะครับก็จะมีปุ่มปิดเปิดนะครับ แล้วถ้าเราสังเกตปุ่มตรงกลางจะเป็นรูปไมค์ใช่ครับ เราสามารถสั่งงานด้วยเสียงได้นะผ่านตัวรีโมทเลย เพราะว่าตัว Android เก้าจุดศูนย์ เนี่ยสามารถสั่งงานด้วยเสียงได้ ถือเป็นอีกก้าวหนึ่งที่พัฒนาขึ้นของทาง wanbo เลย ปุ่มด้านขวาสุดนะครับ ก็จะเป็นปุ่มที่เราปรับโหมดเป็นเมาส์นั่นเอง ตรงกลางเนี่ยจะเป็นดีไซน์เดิมเลย กดขึ้นด้านล่างก็เป็นลงนะครับ อันนี้ก็ซ้ายขวาแล้วก็โอเคนะครับ ปกติควบคุมง่ายๆครับ มาดูที่ด้านล่างกันบ้างที่มีการปรับเปลี่ยนไปเนาะ ด้านขวาเนี่ยจะเป็นการเพิ่มลดเสียงครับผม ส่วนตรงนี้นะครับ ด้านล่างจะเป็นปุ่ม Home เป็นปุ่ม Back ครับ ส่วนทางซ้ายสุด ตอนแรกทีมก็สงสัยนะครับว่ามันคือปุ่มอะไร จริงๆแล้วนะครับ มันคือปุ่มปรับโฟกัสนั่นเองฮะ รุ่น t6 max ตัวนี้นะครับ เราไม่ต้องเดินลุกขึ้นมาปรับตัวโฟกัสเองนะ กดผ่านรีโมทได้เลย มันเป็นอะไรที่โอ้โห สะดวกสบายมากๆนะครับ การใช้งานเนี่ยก็ง่ายมากๆ ส่วนถ่านที่ใช้ก็จะเป็นถ่านแบบ สาม เอ นั่นเองครับผม เขาไม่ได้แถมมาให้นะ อันนี้ต้องเตรียมเองนะครับ ต่อมานะครับ เรามาดูตัวอะแดปเตอร์กันบ้างนะครับ อะแดปเตอร์รอบนี้เนี่ยถือว่าค่อนข้างใหญ่เลยเนาะ เพราะว่าตัวโปรเจคเตอร์เนี่ยความสว่างเขาให้มาถึง ห้าร้ ร้อยห้าสิบ ANSI Lumen เลยนะครับ ซึ่งถือว่าทำออกมาได้สว่างมากขึ้นกว่ารุ่นก่อนๆอีก แล้วก็ตัวสายปลั๊กไฟเนี่ยก็จะเป็นแบบ สอง หัวแบบนี้นะครับทำให้เราไม่ต้องเสียบหัวแปลงให้มันวุ่นวายเลยครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ แต่สิ่งที่มันขาดหายไปไม่น่าเชื่อนะครับว่าเขาจะไม่ให้สาย เอช ดี เอ็ม ไอ มา จุดนี้เนี่ยเป็นอะไรที่ดีมเสียดายมากๆเลยครับ สุดท้ายนะครับที่มีในกล่องก็คือตัวคู่มือครับผม ต้องบอกเลยว่าครับว่าทาง wanbo เนี่ยเขาทำการบ้านมาดีมากๆ ดีขึ้นละเอียดขึ้นนะครับ อธิบายการใช้งานได้ครบเครื่องมากๆดีมแนะนำให้อ่านคู่มือประกอบด้วยนะครับ มันบอกครบหมดเลยว่าติดตั้งยังไงใช้งานยังไงรีโมทปุ่มอะไรเป็นยังไงนะครับ สามารถเชื่อมต่อโทรศัพท์ได้นะครับ เป็น Mirror Screen เนาะไม่ว่าจะเป็น iOS นะครับหรือว่า Android ลองอ่านในคู่มือดูเดี๋ยวถ้าไงดิมทำให้ดูด้วยนะครับ แล้วก็หน้านี้นะครับ ซึ่งเป็นปัญหาในรุ่นก่อนเนาะเขาบอกมาด้วยนะครับว่าระยะการวางโปรเจคเตอร์เนี่ยจะสามารถฉายจอภาพได้ขนาดเท่าไหร่ ซึ่งถ้าเกิดดูจากคู่มือนะสูงสุดนะครับอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ นิ้ว ซึ่งดิมไม่แน่ใจว่าจริงๆ แล้วตัวมันเองทำได้ถึงหรือเปล่าเนาะเพราะว่ามันใช้ระยะตั้ง แปด เมตรนะครับ พื้นที่ในบ้านดีมอ่ะคงไม่สามารถทำให้เพื่อนๆดูได้ขนาดนั้นนะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าไอ้ระยะที่มันฉายจอภาพได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ นิ้วเนี่ยรุ่นนี้จะทำได้จริงหรือเปล่านะครับ เพราะว่าอย่างที่เคยบอกไปว่า wanbo เอ็กซ์ วัน Pro เนี่ยมันฉายได้สูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ นิ้วก็จริง แต่ความคมชัดก็ถือว่าลดลงไปค่อนข้างเยอะนั่นเองครับ เดี๋ยวยังไงไปดูการรีวิวกันเลย อันนี้เป็นการใช้งานจริงตอนเปิดเครื่องครั้งแรกนะครับ คราวนี้เนี่ย wanbo เซอร์ไพรส์มากๆเลย เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมกันนะ นี่เขามีเสียงเพลงด้วยนะครับ แล้วก็ให้เราเลือกภาษาตั้งแต่แรกเลย เขามีภาษาไทยให้เราเลือกด้วยนะครับ นี่ก็จะอยู่ด้านล่างสุดเลยนะครับ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะครับของ wanbo t6 max ตัวนี้เนี่ยเราสามารถเชื่อมต่ออุปกรณ์โทรศัพท์ของเรานะครับที่มี Account ของ Google นะเข้ากับตัวโปรเจคเตอร์ได้เลย หรือถ้าเกิดใครงงๆนะครับรู้สึกว่ามันยุ่งยากให้กดข้ามไปเลยครับ ในที่นี้นะครับเราควรจะใช้ Wi-Fi เดียวกับที่ตัวมือถือเราใช้นะ ถ้าเกิดใครที่ต้องการ cast หน้าจอนะครับ จะเห็นว่าคราวนี้เนี่ยเลือกได้ทั้ง สองจี และก็ ห้าจี เลยนะครับ ตรงนี้นะครับเขาจะให้เราลงชื่อเข้าใช้ตัว Google Account นะ สามารถกดล็อกอินได้เลยครับ แอปพลิเคชันต่างๆ ที่เราลงไว้ในมือถือที่มันสามารถลิงก์กับตัว Android Box Android ที วี ได้เนี่ย มันจะเข้ามาแบบ auto เลย เช่น YouTube เวลาเราล็อกอินนะครับ ก็จะเป็น Account ของเราทันที เพื่อนๆก็ใส่อีเมลของเพื่อนๆได้เลยครับ คราวนี้เนี่ยรีโมทเขามีการสั่งงานด้วยเสียงได้ด้วยนะ เพราะว่าตัวเครื่องครับเขามี Google Assistant เราสามารถเชื่อมต่อรีโมทของเรานะครับกับตัวเครื่องโปรเจคเตอร์ได้เลยครับผม ตัวโปรเจคเตอร์รุ่นนี้เนี่ยมันจะเป็นโปรเจคเตอร์ที่เป็นหลอดไฟ แอล อี ดี นะครับ แล้วก็ตัว Android version นะครับ จะเป็นเวอร์ชัน เก้าจุดศูนย์ จะเป็นเวอร์ชันเดียวกับทีวีเลยนะ รวมถึงตัวชิป Amlogic ที่ใช้นะครับ เป็นชิปที่ Android ที วี ใช้ด้วยครับ ถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆ สิ่งแรกที่ดิมจะแนะนำให้เพื่อนๆทำก่อนเลยก็คือไปที่ Setting ครับ เพื่อนๆต้องเชื่อมต่อตัวรีโมทให้เรียบร้อยนะครับ มันจะเป็นบลูทูธแบบนี้นะ เมื่อเราเชื่อมต่อแล้วเราจะสามารถสั่งการผ่านรีโมทได้นะครับ รวมถึงพูดผ่านรีโมทได้ด้วย ส่วน Mouse Mode ตัวนี้นะครับ ให้เปิดไว้นะครับ วิธีการ เปลี่ยนจากตัวรีโมทเป็นเมาส์ก็คือมุมขวาบนครับให้กดค้างสำหรับตัวซอสนะครับตรงนี้เนี่ยคือสาย เอช ดี เอ็ม ไอ เนาะถ้าเกิดเราเสียบกับตัวอุปกรณ์ตัวไหนนะครับมันก็จะมาออกที่ตรงนี้ตัวภาษาสามารถปรับเปลี่ยนได้ตลอดเวลาครับตัว projection mode เนี่ยเราจะสามารถเลือกได้นะครับว่าการฉายภาพของเราเป็นแบบไหนไม่ว่าจะเป็นแบบด้านหน้าแบบที่ดิมฉายอยู่งี้นะฉายเข้ากำแพงไปเลยนะครับหรือเราจะฉายหลังผ้าที่เป็นผ้าสำหรับโปรเจคเตอร์หรือเป็นผ้าขาวบางใช่ไหมบางคนชอบแบบหนังกลางแปลงใช่ไหมครับก็ใช้แบบนี้ได้นะครับหรือถ้าเกิดเราจะตั้งบนกำแพงก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับ Keystone นะครับบอกเลยว่าตัวนี้มีโหมด auto ด้วยนะครับถ้าเกิดเรากดเปิดปุ๊บเขาก็จะทำการปรับนะครับตัวมุมต่างๆของตัวโปรเจคเตอร์เราให้แต่มันก็ไม่ได้ฉลาดถึงขนาดแบบเบี้ยวๆปุ๊บจะกลับไปตรงได้เลยนะคือองศาที่มันเบี้ยวนิดหน่อยตัวนี้ช่วยได้ครับซึ่งบอกเลยนะครับว่าตัวนี้เนี่ยมันปรับได้เยอะมากๆนะแล้วก็มีตัวเลขบอกด้วยนะครับโดยดิมจะขอปรับให้ตัวโปรเจคเตอร์ดิมเนี่ยเวลาไปออกกล้องแล้วมันตรงพอดีกับหน้าจอเพื่อนๆแล้วกันเนาะเพราะตอนนี้กล้องมันจะดูเบี้ยวๆนิดนึงใช่ไหมครับ เราจะปรับได้ทุกทิศทางเลยนะครับค่อนข้างยืดหยุ่นแล้วก็ทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะอันนี้ต้องชื่นชมนะครับเป็นการที่พัฒนาขึ้นอีกขั้นหนึ่งของทาง wanbo เขานะ ตัวซูมมันคืออะไรนะครับสมมุติเพื่อนๆต้องการให้ภาพมันเล็กลงนะครับเราสามารถกดปุ่มลงได้นะครับตัวภาพจะเป็น resolution เดิม keystone เดิมทุกอย่างเลยครับเพียงแต่ว่ามันจะถูกย่อลงหรือถ้าเกิดเราต้องการขยายขึ้นก็กดตัวปุ่มขึ้นที่รีโมทของเราได้เลยครับผม ต่อมาครับตัว aspect mode ครับตัวนี้ก็จะเป็นค่า ratio เนาะว่าเราจะเอาแบบไหนจะมี auto นะครับมีสี่ต่อสามมีสิบหกต่อเก้านะครับโดยดิมตั้งไว้เป็น auto แล้วกันเนาะสำหรับเสียงนะครับเราสามารถปรับ volume ได้ตรงนี้ซึ่งเอาจริงมันคงไม่มีคนมาปรับเนาะก็กดที่รีโมทเอากดขึ้นกดลงปรับได้เลยนะฮะแต่สิ่งที่น่าเสียดายมากๆสำหรับ wanbo t6 max ตัวนี้เนี่ยเขาไม่มีโหมดปรับแต่งเสียงเองแล้วนะครับว่าเราอยากได้เสียงเป็นแบบโหมดภาพยนตร์โหมดกีฬาหรือโหมดเล่นเกมหรือว่าจะปรับแต่งเองไม่มีแล้วนะตัวนี้จะเป็นเหมือน Android เพียวๆเลยครับผมการตั้งค่าวันเวลาต่างๆสามารถตั้งได้โดยอัตโนมัติเลยครับสมมุติเพื่อนๆอยู่ต่างประเทศนะครับก็สามารถตั้งค่าเขตเวลาเองได้เนาะหรือว่ารูปแบบเวลานะครับถ้าต้องการแบบยี่สิบสี่ชั่วโมงก็สามารถตั้งได้เหมือนกันสำหรับตัว storage นะครับเรากดเข้าไปดูก็จะเห็นว่าเขาจะมีแรมนะครับสองจิกแล้วก็ ROM เนี่ยสิบหกจิกแต่ตัว ROM นะครับมันจะพร้อมใช้งานจริงอยู่ที่สิบจิกครับผมสำหรับปุ่มรีเซ็ตตัวนี้ก็คือการรีเซ็ตเครื่องให้ย้อนกลับมาตอนแรกนะครับยกเว้นเวอร์ชั่นที่เราอัปเดตไว้ครับมันจะไม่ย้อนกลับนั่นเอง ค่ากำหนดอุปกรณ์ตรงนี้ครับตัวเครื่องเขาจะมีตัวคีย์บอร์ดให้อยู่แล้วถ้าเพื่อนๆไม่พอใจลงเพิ่มใน App Store แล้วมาปรับแต่งตรงนี้ได้ครับหน้าจอหลักก็เลือกได้ว่าจะเอา ยู ไอ แบบไหนเนาะเปิดปิดตัว Location ได้นะครับ Google Assistant ตั้งค่าได้เดี๋ยวเรามาดูการใช้งานแอปพลิเคชันต่างๆกันบ้างครับ สำหรับการใช้งานแอปพลิเคชันต่างๆนะครับ อย่างแรกที่ดิมจะต้องเปิดให้เพื่อนๆดูเลยคือ YouTube บอกเลยนะครับว่าภาพมันสุดมากๆ ด้วยค่าความสว่างที่มันให้มาถึง ห้าร้อยห้าสิบ ลูเมนเนี่ย มันสว่างจริงๆนะครับ เทียบกับตัว เอ็กซ์ วัน Pro ที่เคยทำมาเนี่ย ตัวนี้กินขาดเลยนะ ความคมชัดนะครับ ก็สามารถรองรับได้สูงสุดที่ สี่ เค เลยนะฮะ แต่เวลาเขาแสดง resolution จริงๆเนี่ย มันจะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี หรือ Full เอช ดี เท่านั้นนะครับ อันนี้ต้องบอกก่อนนะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือคุณภาพภาพมันจะสวยงามขึ้นอีกครับ ในการ setting นะครับ เราจะเห็นว่ามันสามารถเซตได้ถึง โฟร์ เค เลยนะ เพราะฉะนั้นสบายใจได้ครับ ตัวนี้เล่น โฟร์ เค ได้ มันสวยแค่ไหนดิมบอกเลยมันสวยมันคมมันชัดมากๆเลยนะสำหรับ YouTube นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับรองรับ HDR สิบ Plus ด้วย เพราะฉะนั้นสีก็จะสวยมากๆเลยฮะ สีสันที่ทำออกมาเนี่ยดิมบอกเลยว่าทำออกมาได้ดีกว่ารุ่นก่อนๆเยอะมากนะครับ ค่าสีค่อนข้างตรงเลยทีเดียว มาดูกันที่ไฟล์ขาวดำกันบ้างนะครับ จะเห็นว่าการแสดงสีขาวดำเนี่ยก็ทำออกมาได้ดูดีมากครับ สีดำก็ดูดำแบบดำมากๆเลยนะ ถือว่าเป็นอะไรที่ work มากๆเลยนะครับสำหรับโปรเจคเตอร์ตัวนี้ในส่วนของ YouTube
สำหรับรุ่นนี้นะครับในการฉายโปรเจคเตอร์คู่กับจอผ้า เอ แอล อาร์ เนี่ยมันทำได้ดีขึ้นไปอีกนะครับ เนื่องจากสีสันเขาเนี่ยตรงอยู่แล้วแล้วก็สวยคมอยู่แล้วนะครับ พอใช้คู่กับจอผ้า เอ แอล อาร์ เนี่ยก็จะคมกริบขึ้นไปอีกครับ ให้ feeling เหมือนดูทีวีเลยฮะ สังเกตได้จากรายละเอียดที่เพิ่มขึ้นนะ มันสวยมากๆจริงๆ
อีกเรื่องหนึ่งที่เซอร์ไพรส์ดีมาก ๆ เลยนะครับ ก็คือตัว Disney Plus Hotstar ครับ ไฟล์ที่เล่นออกมามันสวยคมกริบมาก ๆ เลย เดี๋ยวดิมจะลงแอปพลิเคชันก่อนละกัน จะไม่มีติดในเครื่องนะ ในเครื่องจะเป็น Disney Plus นะครับ เราต้องลง Hotstar เองนะ ลง True ไอ ดี ได้ด้วยนะ ค่อนข้างเหมาะกับเพื่อน ๆ หลาย ๆ คนมาก ๆ เลยเนาะ เพราะว่าจะสามารถใช้ดูดิจิตอลทีวีได้นั่นเองครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า Disney Plus Hotstar เนี่ย ภาพสวยแค่ไหนบอกเลยว่าคมกริบคมกริบ ที่ด้านบนเราจะเห็นว่าเราสามารถตั้งค่าได้ คุณภาพภาพเป็นสูงปานกลางต่ำเลือกได้หมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอบโจทย์แน่นอนครับ ถ้าเกิดใครที่เป็นแฟน Disney Star Wars นะครับ หรือว่าแฟน Marvel นั่นเอง
ขอโทษนะหนู ปืนกลซะด้วย ใครมันบ้าเอาเรือดำน้ำมาแอบเอาซะแต่หนูก็เก่งนะ รอดมา
มาดูแอปพลิเคชันยอดฮิตอย่าง Netflix กันบ้างนะครับ ต้องบอกว่า Netflix เนี่ยเป็นอะไรที่น่าเสียดายมาก ๆสำหรับ wanbo t6 max นะครับ ถือว่าเป็นข้อสังเกตหลัก ๆ เลยนะครับ ถ้าเกิดใครต้องการจะซื้อไปดู Netflix ตัวนี้อาจจะไม่ตอบโจทย์เท่าไหร่ครับ เพราะว่าตัวระบบความปลอดภัยของเขาเนี่ยเป็นแบบ แอล สาม ครับผม ดังนั้นไฟล์ที่เล่นได้เนี่ยคุณภาพสูงสุดจะอยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบ พี เท่านั้นนะครับ จะไม่ใช่ตัว เอช ดี เจ็ดร้อยยี่สิบ พี หรือ Full เอช ดี หนึ่งพันแปดสิบ พี นะอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่จะต้องบอกก็คือตัวแอปพลิเคชัน Netflix กับตัวระบบ Android ตัวนี้เนี่ยมันไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับ เราจะต้องปรับเป็นโหมดเมาส์ในการกดเล่นนั่นเอง ดิมแนะนำให้ติดเมาส์ไร้สายไว้ด้วยนะ
สำหรับแอปพลิเคชัน Viu นะครับก็เหมือนเดิมก็คือตัวแอปเนี่ยมันไม่รองรับกับพวก Android ที วี Android Stick หรือว่า Android Box นะครับถึงเราลงไปก็เปิดไม่ได้นะครับตรงนี้เนี่ยขอข้ามไปเลยละกันเนาะถ้าอยากดูวิวจริงๆต้องลงเป็นไฟล์ เอ พี เค เพิ่มเติมเอาเองครับสำหรับแอปพลิเคชันที่เพื่อนๆจะต้องรู้จักกันเพิ่มเติมก็คือ Emo Store ครับมันจะเป็นเหมือน Play Store นี่แหละแต่เป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งซึ่งเขาทำมาเพื่อ support กับตัว wanbo t6 max โดยเฉพาะเราสามารถดาวน์โหลดแอปที่เราหาไม่เจอใน Play Store ได้ในแอปนี้มากมายครับไม่ว่าจะเป็น TikTok วี ที วี เอช บี โอ Go นะครับอยู่ในนี้หมดเลย V Live ก็อยู่นะครับลองดาวน์โหลดเพิ่มเติมกันดูนะตัวแอปพลิเคชันในนี้นะครับใช้งานได้ค่อนข้างดีเลยเหมือนเราติดตั้งผ่าน Play Store ปกติเลยครับและแน่นอนครับว่าพอมันเป็นเวอร์ชัน Android เก้า เนี่ยเราสามารถปรับแต่งหน้าตาของเราได้เลยครับโดยที่เราไปหน้า Home นะเราจะสามารถเลือกได้ครับว่าเราจะให้แอปพลิเคชันไหนเนี่ยอยู่ข้างบนอยู่ข้างล่างสามารถทำตามนี้ได้เลยครับเลื่อนไปทางฝั่งซ้ายสุดกดแอปพลิเคชันที่เราต้องการนะครับกดเลื่อนซ้ายอีกหนึ่งทีก็จะสามารถเคลื่อนย้ายแอปพลิเคชันขึ้นลงตามใจชอบได้เลย
สะดวกสบายมากๆเลยครับ สิ่งหนึ่งที่ดิมประทับใจใน wanbo t6 max นะครับก็คือคุณภาพภาพเขาเนี่ยมันทำสีมันทำรายละเอียดคมชัดมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันชัดขนาดไหนเดี๋ยวดิมจะสาธิตด้วย Nintendo Switch ก่อนนะครับจากนั้นจะเป็น PlayStation ครับ เดี๋ยวเชื่อมต่อ Nintendo เรียบร้อยแล้วนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับว่าตัวนี้เนี่ยมันรองรับ HDR สิบ plus นะครับดังนั้นความคมชัดนะครับเรื่องของสีต่างๆเนี่ยมันทำออกมาได้ตรงตามที่มันควรจะเป็นเป๊ะๆเลยครับดังนั้นเนี่ยโปรเจคเตอร์นะครับในราคาที่ต่ำกว่าหมื่นดิมบอกเลยว่าตัวนี้เล่นเกมฟินมากๆเรามาดู PlayStation กันบ้างนะครับว่าคุณภาพภาพที่ทำออกมาเนี่ยมันจะสวยได้มากน้อยแค่ไหนเนาะสำหรับเครื่อง PlayStation ที่ใช้เนี่ยเป็น พี เอส สี่ นะครับมาดูที่ FIFA กันบ้างนะครับว่าภาพออกมาเป็นยังไงดูดีทีเดียวเลยนะครับนี่คือ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับแต่ตัวเครื่องเนี่ยสามารถรองรับการเล่น โฟร์ เค ได้นะครับดังนั้นรายละเอียดสีสันนะครับกับตัวภาพที่ออกมาดิมบอกเลยว่านี่คือโปรเจคเตอร์ราคาไม่ถึง หนึ่งหมื่น บาทนะครับที่เหมาะมากๆนะครับที่จะเอามาเล่นเกมครับผมรายละเอียดดูดีมากเลยนะ ใครอยากซื้อไปนะครับถามว่าเล่นกับเพดีไหมนะครับที่ผ่านมาดิมไม่ค่อยแนะนำใช่ไหมแต่ตัวนี้ดิมแนะนำเลยครับว่าเหมาะมากๆอันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับใครที่อยากดู Netflix แบบชัดๆนะครับแนะนำเลยว่าเปิดผ่าน PlayStation ได้เลยครับถ้าเกิดเรามีนะ Android Box นะครับหรือว่าตัว Android Stick เนี่ยก็สามารถเสียบได้เลยครับจะได้คุณภาพภาพที่ดีขึ้นมากๆดูคุณภาพภาพที่เขาทำได้นะครับว่ามันแตกต่างจากตัวปกติของมันยังไงอันนี้จริงๆคุณภาพภาพที่ควรจะเป็นนะควรจะเป็นแบบนี้นะครับในความคิดเห็นของดีมสำหรับการปรับโฟกัสนะครับเราสามารถทำได้ง่ายมากหยิบรีโมทขึ้นมาด้านซ้ายล่างนะครับจะมีปุ่มตรงนี้อยู่ถ้าเกิดเรากดลงนะครับมันสุดแล้วเราก็ลองกดขึ้นดูครับผม
กดไปเรื่อยๆนะครับ ค่อยๆกดนะ จนกว่าโลโก้ตรงกลางของโปรเจคเตอร์เราเนี่ยจะชัดขึ้นนะครับ แต่ถ้าจะเอาชัวร์ดีมีเทคนิคส่วนตัวนิดนึงครับ ก็คือกดไปที่การตั้งค่าด้วยนั่นเอง แล้วลองสังเกตแถบเมนูครับว่าตัวฟอนต์เราเนี่ยชัดสุดไหม เพราะว่ามันจะมีความเหลื่อมล้ำกันนิดนึงนะ เห็นไหม มันยังชัดได้อีกนะครับ อ่า ลองกดขึ้นขึ้นลงลงดูสำหรับการ cast หน้าจอนะครับ หรือบางคนเรียกว่า Mirror หน้าจอนะ ไม่ว่าจะเป็นตัวแท็บเล็ตนะครับ หรือว่าตัวมือถือเนาะ ฝั่ง iOS เนี่ยเราสามารถ share screen ขึ้นไปได้เลยสำหรับ Android เนี่ยเราต้องทำผ่าน eShare Server นะครับ เราก็ต้องมี Android เวอร์ชัน ห้าจุดสอง ขึ้นไปนั่นเอง เวลาเรากด eShare ขึ้นมาแล้วเนี่ย เราจะเจอ คิว อาร์ code อยู่นะครับ ให้เราสแกน คิว อาร์ code ในการโหลดแอปพลิเคชันนะครับ แล้วก็เลือกเวอร์ชันมาว่าจะเป็นตัว Android หรือว่าจะเป็นตัว iPad เนาะหรือว่าจะเป็นอย่างอื่นนะครับ ลองเลือกดูแต่จริงๆแล้ว iOS เนี่ยไม่ต้องใช้ก็ได้นะครับ ดิมก็เข้าไปที่ eShare ได้เลยนะครับ แถบเมนูด้านบนเนาะจะมีตัว setting อยู่นะครับ แล้วก็จะมีตัว eShare เนาะเขาก็จะหานะครับว่าเครื่องของเราเนี่ยอยู่ไหน ซึ่งทุกๆ ครั้งเวลาเรารีเซ็ตเครื่องเนี่ยรหัสจะไม่เหมือนกันนะครับอพอเรากดเจอแล้วเราก็กดมาเลือกข้างล่างต่อเลยครับ แถบด้านล่างนะครับจะมี สอง อย่างที่เราสามารถเลือกได้ก็คือ เราจะลิงก์หน้าจอนะครับเป็นเอาโปรเจคเตอร์เป็นหลักนะครับ ก็จะเป็น ที วี Mirror เนาะ ก็จะอิงตามโปรเจคเตอร์ขึ้นมาอยู่ที่มือถือเรา cast หน้าจอของเราเข้าไปแทนเนี่ย เราต้องกดตรงเมนูที่ชื่อว่า Mirroring นะครับ ตรงนี้ เขาก็จะมีการถามครับ ให้ยืนยัน เราก็กด Start now เท่านี้นะครับ มือถือของเราก็จะถูก cast ขึ้นไปที่หน้าจอเรียบร้อยแล้วครับ บอกเลยนะครับว่าง่ายขึ้นเยอะมากๆนะ ในการเปิดแอปพลิเคชันต่างๆนะครับทำได้รวดเร็วนะ แต่ตัว Quality ของไฟล์นะครับ มันก็จะค่อนข้าง drop ลงไปนิดนึงนะ เห็นไหม จะเห็นว่าพอเราตั้งเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี เนี่ยครับ มันจะมีการ delay นิดนึงนะ แต่คุณภาพไฟล์ที่มันทำได้ครับ มันก็ไม่ถึง หนึ่งพันแปดสิบ พี ตามหน้าจอเราอยู่ดี ก็จะไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับ ดินสอนะครับ ถ้าเกิดเราจิ้มเนี่ยเราก็สามารถขีดเขียนที่หน้าจอเราได้เลย มันเหมาะสำหรับการ present มากกว่าที่จะเอามาดูวิดีโอนั่นเองครับ โดยรวมแล้วในการ cast หน้าจอเนี่ยถือว่าทำได้ดีกว่ารุ่นก่อนๆมากๆเลยฮะ เดี๋ยวเรามาดูการ cast หน้าจอฝั่งของ iOS กันบ้างครับ แค่เปิด iPad นะครับ หรือเปิด iPhone ขึ้นมา กด Screen Mirroring นะครับ มันก็จะเจอคำว่า eShare แล้วตามด้วยรหัสของเครื่องเรา พอกดเสร็จปุ๊บ การ cast หน้าจอก็จะขึ้นมาทันทีเลย แล้วก็ความลื่นไหลเนี่ยก็จะลื่นไหลกว่าฝั่ง Android ด้วยนะครับ แต่อย่างที่ดิมบอกไปครับ คุณภาพภาพที่ทำได้เนี่ย มันก็ไม่เท่ากับเปิดผ่านตัวเครื่องอยู่ดีนะ มันจะเหมาะสำหรับการ present มากกว่า อีกเงื่อนไขหนึ่งนะครับ ที่ดิมถือว่ามันเป็นเรื่องของเทคโนโลยีเนาะ เวลาเราเลื่อนนะครับ มันจะมีการกระตุกนิดๆในช่วงแรกนะฮะ ซึ่งไฟล์ที่มันทำได้เนี่ยดิมมองว่ามันก็ความละเอียดอยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี ถึง หนึ่งพันแปดสิบ พี เนี่ยแหละ แต่มันก็ไม่ได้คมกริบเท่ากับไฟล์ โฟร์ เค ที่ตัวแอปพลิเคชันในตัวโปรเจคเตอร์เราทำได้นั่นเองครับ โดยรวมแล้วเนี่ยดิมถือว่าโอเคเลยนะ เราสมมุติเราอยากวาดรูปเล่นหรืออยากคุยงานกับเพื่อนใช่ไหมครับ เราก็สามารถทำได้เลยนี่ สำหรับใครที่จะ cast หน้าจอแล้วดู Netflix กับ เอช บี โอ Go นะครับ ดิมลองให้แล้วนะ มันไม่มีภาพขึ้นมานะครับ มาแต่เสียง เป็นยังไงกันบ้างครับ ดูการใช้งานโดยรวมไปแล้ว เดี๋ยวดิมจะมาสรุปข้อดีและข้อสังเกตของ wanbo T six Max ตัวนี้เนี่ยมีอะไรบ้าง เริ่มกันที่ข้อดีก่อนเลยครับ อย่างแรกเลยที่ต้องชมนะครับ ดีไซน์เขาเนี่ยทำออกมาได้สวยงามมากๆ งานประกอบก็โอเคมากเลยครับ วัสดุดูดีทีเดียวนะฮะ เรื่องของการดีไซน์เทคโนโลยีที่จัดมาให้เนี่ยบอกเลยว่าครบเครื่องมากๆเลย เรื่องที่สองครับคือเรื่องของการที่เราสามารถปรับโฟกัสได้ผ่านตัวรีโมทดีมองว่ามันเป็นจุดเด่นของรุ่นนี้มากๆเลยนะ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยเราต้องมาหมุนมือตรงนี้เอาเนาะ มันก็ค่อนข้างไม่ถนัดนะครับ แถมยังสามารถพูดคุยกับ Google Assistant ผ่านรีโมทได้ด้วยตรงนี้ถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจมากนะครับสำหรับ wanbo T six Max เรื่องที่สามครับโปรเจคเตอร์นะจะไม่พูดเรื่องความคมชัดความสว่างก็คงไม่ได้ครับตัว T six Max เนี่ยนะเขาให้ความสว่างถึง ห้าร้อยห้าสิบ ลูเมนนะครับมันสว่างมากๆนะครับในราคา เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเนี่ยถือว่าอยู่แนวหน้าเลยนะฮะแล้วความละเอียดที่ทำได้นะครับก็คือ Full เอช ดี แถมรองรับ เอช ดี อาร์ แล้วก็ HDR สิบ Plus ด้วยนะครับตรงนี้เนี่ยทำให้ความคมชัดเรื่องของสีสันทำออกมาได้ดีมากๆนะโปรเจคเตอร์ใน rate ราคาต่ำกว่า หมื่น นะครับดีมบอกเลยว่าตัวนี้น่าสนใจมาก เรื่องที่สี่นะครับเขารองรับการเล่นไฟล์ โฟร์ เค แบบที่ไม่ต้องเสียบอะไรเพิ่มนะ ดังนั้นเนี่ยเวลาเราดู YouTube นะครับเปิด โฟร์ เค ได้เลย ภาพคมชัดครับสวยงามมากๆ แต่ย้ำอีกทีนะมันรองรับการเล่นนะครับความละเอียดที่เขาทำได้คือ Full เอช ดี หรือ หนึ่งพันแปดสิบ พี เท่านั้น แต่จริงๆมันก็ช่วยได้เยอะนะครับ บอกตรงว่ามันสวยแล้วมันคมขึ้นมากๆเลยนะ นอกจากนี้ถ้าเกิดเราใช้จอผ้า เอ แอล อาร์ เนี่ยมันจะคมขึ้นอีกนั่นเองครับ เรื่องสุดท้ายครับคือเรื่องของเสียงดิมรู้สึกว่าเสียงของ wanbo เนี่ยเขาเป็นจุดเด่นมากๆเลย มิติเสียงต่างๆ มันทำออกมาได้ดี แล้วก็ตัวลำโพงเนี่ยให้มาเป็นลำโพงคู่นะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ตอบโจทย์ครับผมจากการใช้งานจริงนะครับดิมก็เจอข้อสังเกตอยู่นิดหน่อยเดี๋ยวจะมาบอกเล่าให้ฟังแล้วกันครับ เรื่องแรกเลยนะครับก็คือเรื่องของ Netflix และก็ เอช บี โอ Go ครับ ถ้าเกิดใครที่ซื้อไปแล้วต้องการดูสตรีมมิ่งสองแอปนี้เป็นหลักเนี่ยดิมบอกเลยว่ามันไม่ตอบโจทย์ครับ เพราะว่าตัวระบบความปลอดภัยที่เขาให้มาเนี่ยมันเป็นแบบ แอล สาม ครับ ดังนั้นความละเอียดที่เขาทำได้สูงสุดนะครับที่เขารองรับมันอยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบ พี เท่านั้นนะครับ ไม่ใช่ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะ ตามวิดีโอที่เห็นเลยครับว่ามันก็จะมีความไม่ชัดนะครับ แต่ถามว่ามันขัดหูขัดตาไหมขนาดนั้นไหมมันก็มันก็ขัดแหละ แต่มันก็พอรับได้ในระดับหนึ่งนะฮะ แต่ถ้าเกิดใครอยากดูชัดๆดีมแนะนำเลยครับ ตัวนี้สามารถเสียบ Android Stick เสียบ Android Box ได้ หรือถ้าเกิดใครมี PlayStation อยู่แล้วนะครับ ซึ่ง PlayStation เนี่ยดู Netflix สวยมากๆนะฮะ แต่ถ้าเกิดใครที่เป็นแฟน Disney นะครับ แฟน Marvel นะดิมบอกเลยว่าซื้อตัวนี้ไปอ่ะคุ้มแน่นอน เพราะว่าตัว Disney Plus นะครับมันคมมากๆเลยนะ คมจริงๆ หรือถ้าเกิดใครที่ตามหาโปรเจคเตอร์ในราคาไม่ถึงหมื่นอยากเล่นเกมแบบฟินๆ ตัวเนี้ยตอบโจทย์แน่นอนครับ ข้อสังเกตข้อที่ สอง ในการตั้งค่าต่างๆของโปรเจคเตอร์ดิมรู้สึกว่าทาง wanbo เนี่ยเขาทำ t6 max ออกมานะครับ ต้องการให้ตอบโจทย์คนที่อยากใช้โปรเจคเตอร์ feeling ที่เป็น Android ที วี นะครับ ซึ่งโดยรวมประสบการณ์การใช้งานนะ มันก็ใช่แหละ แต่มันขาดเสน่ห์ความเป็น wanbo ไปนิดนึงเนาะไหนจะเรื่องการเซตค่าโทนสีต่างๆ ไหนจะการเซตมิติเสียงนะครับตาม Equalizer ที่เราต้องการมันหายไปนะครับ แต่ก็เข้าใจนะ เพราะว่าตัวนี้เขาทำเรื่องของสีสันรองรับ เอช ดี อาร์ HDR10+ มาแล้วนะครับ ดังนั้นเขาก็ต้องการให้สีมันตรงที่สุด อันนี้ก็พอเข้าใจได้อยู่ พูดสรุปโดยรวมแบบสั้นๆนะครับ โปรเจคเตอร์ wanbo t6 max ตัวนี้เหมาะกับใคร หนึ่ง แฟน Disney Hotstar นะครับ ซื้อไปตอบโจทย์แน่นอน สอง คนที่ต้องการใช้โปรเจคเตอร์แบบทั่วไปไม่ว่าจะเป็นดูหนังฟังเพลงนะครับ ตัวนี้ก็ค่อนข้างตอบโจทย์นะ แต่ถ้าเกิดต้องการดู Netflix นะครับ หรือ เอช บี โอ Go เนี่ย ดิมแนะนำไปดูผ่านทาง PlayStation Android Stick Android Box นะครับ หรือว่าเป็นคอมพิวเตอร์ก็สามารถทำได้นะครับ ภาพก็จะคมชัดขึ้นนั่นเองครับ และที่สำคัญนะครับ ถ้าเกิดใครอยากได้โปรเจคเตอร์ไว้เล่นเกมราคาไม่ถึงหมื่น ตัวนี้ตอบโจทย์เลยครับ ไม่ว่าจะเป็น PlayStation สี่ นะฮะที่ดิมใช้อยู่เนี่ย ภาพที่มันทำออกมาดิมถือว่าโอเคมากเลยนะ สีสันตรงนะครับ สวยงามมาก รวมไปถึงถ้าเกิดใครที่เล่น Nintendo เนี่ย ตัวนี้ดิมบอกเลยว่าตอบโจทย์แน่นอน สีสันมันเหมือนหน้าจอที่เราใช้อยู่จริงๆเลยนะ ดังนั้นถ้าเกิดใครต้องการโปรเจคเตอร์สเปคประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็น่าสนใจมากๆ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับข้อดีและข้อสังเกตเนาะย้ำกันอีกทีนะครับโปรเจคเตอร์ wanbo t6 max ตัวนี้เนี่ยราคาอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับสำหรับคนที่สนใจนะครับ ตอนนี้ทาง wanbo ก็จัดโปรโมชั่นอยู่นะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ถึง สามสิบเอ็ด มกราคมนี้ เขาแถมหูฟัง Dijo Go Pod D มูลค่า ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทด้วย
ถ้าเกิดใครสนใจก็กดเข้าไปสั่งซื้อกันได้นะครับ ตามลิงก์ที่ดิมทิ้งไว้ใต้คลิปได้เลย หรือถ้าเกิดใครดูคลิปแล้วมีคำถามอยากพูดคุยกับดิม ก็พิมพ์คอมเมนต์มาพูดคุยกันมาถามกันได้ครับ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับ ดูแล้วถูกใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ดีมและทีมงาน NEXT TECH ด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้ไม่พลาดครับผมสำหรับวันนี้ดีมและทีมงาน NEXT TECH ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับ